สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูดวงความรักกันค่ะสำหรับคนโสดและคนมีคู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นี้ ความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีกุมหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระแม่คงคาค่ะ ก็บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ เพราะว่าไพ่พระแม่คงคาเนี่ยก็แทนชาวราศีกุมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บุคลิกนิสัยนะคะ เป็นคนที่มีเมตตาสูงค่ะ ใจกว้างดุจแม่น้ำ ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขค่ะ ได้รับรู้ถึงแบบความปรารถนาดี หรือว่าได้รับรู้ถึงความร่มเย็นความเป็นสุข ความสุขกายสบายใจนะคะ นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของชาวราศีกุมค่ะ มีความเป็นผู้ให้ค่ะ เรียกว่าช่วยเหลือใครแล้ว หรือว่าให้อะไรใครไปแล้วเนี่ย ไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ตรงนี้ล่ะค่ะ ดึงดูดให้มีผู้คนมากมายค่ะ เข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะคนโสดนะคะ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยบ่งบอกว่ามีคนพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณค่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้หญิง ความโชคดีคูณสองเท่าค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย มีโอกาสที่จะได้เจอผู้หญิงที่ดีพร้อมเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าไพ่พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ หมายถึงมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่รักจริงหวังแต่ง พร้อมที่จะหยิบยื่นรักแท้ให้กับคุณ พร้อมที่จะหยิบยื่นทรัพย์สินเงินทองเลี้ยงดูปูเสื่อ การกินการอยู่ให้แบบมีความสุขกายสบายใจอะค่ะ ถือว่าเป็นไพ่ที่โชคดีมากๆค่ะในเรื่องของความรัก ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็มีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่จิตใจดีงามค่ะ มีความละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นคนที่ปรารถนาดีกับทุกคนค่ะ ที่สำคัญมีความเป็นแม่ศรีเรือนสูงด้วยค่ะ เทพพระอังคารอยู่ในใบสรุปนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย แน่นอนว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ในเรื่องของความรักอาจจะเป็นช่วงที่ยัง ยังเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสเลือกก็ยังเลือกอยู่นะคะ ความรักเนี่ยก็เหมือนนักรบอะค่ะ อยู่ในสนามรบก็ต้องมีคู่แข่ง ต้องมีการแย่งชิง แต่ว่า อ่า เขาเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่คุณได้ตัดสินใจเลือกหรือว่าได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในเรื่องของความรักที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ ก็คือช่วงที่คุณน่ะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินดีแล้ว หรืออยู่ในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ค่ะ มีโอกาสที่จะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วมีความสุขในระยะยาวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าตัดสินใจใช้ชีวิตคู่หรือแต่งงานกับใครเนี่ยค่ะ คุณจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวของคุณเป็นอย่างดี ทุ่มเททำงานหนักเพื่อคนที่คุณรัก แล้วก็จะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขประสบความสำเร็จ มีความสมหวังในทุกๆด้านค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่า คุณเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ดูแลเอาใจใส่คู่ครองอะค่ะ อาหารการกินความเป็นอยู่บ้านช่องเนี่ยเรียกว่ามีความสะดวกสบายค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความสุขที่สำคัญเป็นคนขยันมากด้วยค่ะ ขยันแล้วก็อดทนแล้วก็มุ่งมั่น ถ้าคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อคนที่คุณรักหรือครอบครัวเนี่ยไม่เกินกำลังความสามารถของคุณเลยค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมอีกครั้งนะคะ ขอให้คุณได้เจอคู่ที่ดีค่ะ ได้เจอคู่แท้ ได้เจอคนที่รักจริงหวังแต่งแล้วก็อยู่ร่วมกันใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแบบมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ติดต่อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอกำลังใจนิดนึงนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปที่ดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมยานค่ะ ไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะ